เราต้องสู้แบบไอ้นี่ครับ บวกได้ปะหัวได้ปะหัวได้ปะครับโอ้โหหัวแล้วครับโอ้ยโอ้ยเป็นง่อยเลยตัวผมกระดูกเอวหักเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันกับเกมที่มีชื่อว่า Just Die Already นะครับซึ่งวันนี้ผมกับเพื่อนจะมาเล่นด่านมินิเกมนะครับซึ่งเราจะฆ่ากันทั้งหมดสี่กิลนะครับสี่คิวคือถ้าใครถึงสี่คิวก่อนคนนั้นชนะครับโอเคพร้อมครับเริ่ม ไปครับไปหาอาวุธกันก่อน ไปเริ่ม
มากดเริ่มเกมเลยสตาร์ทเกมหนึ่ง
หาอาวุธครับ หนึ่ง
ไอ้ไอ้นี่โง่ไอ้นี่โง่โอ้ย
โอเค
มา
มาหาอาวุธ โอ้โหเอาแถวนี้ไม่มีอาวุธอะไรเลย มีแต่เครื่องมือปฐมพยาบาล นี่นี่นี่อันนี้อันนี้เอากระดูกเอากระดูกไล่ฟาด
สัญญาโดนกูฆ่าไปหนึ่งศพ
นี่ เอาได้
โดนไฟดูดตาย
สี่คิว ผมเอาให้ได้ครับคุณผู้ชมครับ
มาครับมาครับ
นั่นไงนั่นไงนั่นไงผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วข้างล่างนั่น เดี๋ยวเราต้องสู้แบบไอ้นี่ครับ บวกได้ปะหัวได้ปะหัวได้ปะครับโอ้โหหัวแล้วครับโอ้ยโอ้ยเป็นง่อยเลย เขาตีเขาทอครับหลบกันครับ
อะไร ไม่ ไม่ อุตส่าห์มีหูกระต่ายทำให้วิ่งไว
อุตส่าห์ตลบหลัง โอ้ยตัวผมกระดูกเอวหักเลยครับมามาคืนสภาพเรียบร้อย หยิบดาบ ลองลองเล่นอย่างใจเย็น
มา เกมนี้คือแค่สี่คิวชนะ
ได้ไงได้ไงได้ไงเจอแล้วครับเหมียวนันยา
ก็มาเดี๋ยวครับ
อะไรมึงอะไรมึง
อุ้ย กูเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบ
มาทำไม
เฮ้ยเกือบแล้ว
มาทำไม มาทำไม
เฮ้ยได้ไงได้ไงเจอแล้วจะเข้าใกล้
วิ่งมาหาไป
ไอ้สูงสูงนี่คือฟางเหรอ
แครี่ เราต้องกระโดดประชิดตัวแบบนี้ไงปุ๊บโอ้ย
ตีเอรู้จักไหม
โอ้ยตัวดำ
Power Ranger Power Ranger
เฮ้ยหลบหลบ ปุ๊บ ปุ๊บโดนหลบโดนหลบโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหลือแค่นี้แล้วโอ้ยยังรอด
จะลง แก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังรอด
อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึง
ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ย
ล่วงไปดิ
เฮ้ยนั่นไงผมเจอแล้วกล่องพยาบาล เรียบร้อย ได้แล้วผมจะเอาค้อนทอมาครับคุณผู้ชม ค้อนทอมาเทพเจ้าสายฟ้ามาเลยเฮ้ยเฮ้ย
คอนก็หายไปอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมผมเจอคนข้างหน้าโอ้
ไอ้โง่ไอ้โง่
โห
กูเจอมึ รู้จักฟูขาวมาก่อนนายเป็นนายก็เป็นฮีโร่ได้นะ
ได้ได้
ลอ ฟูขา
เฮ้ยระเบิด
ว
ผมกระโดดไม่ได้คุณผู้ชมว้าว
วันพลัน
ว้าวกระโดดกระโดดไปแล้วไปแล้วไอ้
ย่า
กากอุ้ยเก่งรู้จุดเดียวเดียวรู้จุดเดียวเดียว
วัน
รู้จุดเดียวเดียว
ตาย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 
ไอ้
รู้จุดเดียวเดียวเฮ้ยยังรอด
เมียมันฆ่ากูได้หนึ่งคิวแล้วก่อน
อุ้ย ผมจะฆ่าใครไม่ได้เลยเฮ้ยไอพ่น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  ใส่ไอพ่น บินโอ้ ไม่รอดอ่ะเฮือผมโดนระเบิด เก่ง
เล่นเงียบเหรอเล่นเงียบเหรอเล่นเงียบเหรอ
หลบหลบครับหลบไปก่อนหลบก่อนหลบก่อนนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสมอสมอนี่นี่นี่เอาสมอสมอไว้ป้องกัน อืมมาเลยโอ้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 ย
แต่ก็บอกให้เสมอ
เหลืออยู่ครึ่งท่อนเอง
เสมอแล้วก็ฟันไม่ได้
เฮ้ย
มาดิให้มึงเก่งจริงนะมึงอ่ะให้มันเก่งจริงนะมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ยังรอดยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
ข้าวหนึ่งมือเปล่า
เรียบร้อยเรียบร้อยผมรอดแล้วผมรอดแล้ว
เออ
มาผมได้ผมได้แล้วผมได้ของแล้วคุณผู้ชม
อะไร มึงจะ ดาบไหมดาบไหม
เหี้ย
ดาบไหม
ผมได้ของแล้ว
ดาบไหมอะ ดาบไหมอะดาบไหมอะโอ้ไม้เป็นบอล
อะไร
อะไร
โอ้
นี่ไง
โอ้โห
ห้าคิว
โอเคครับแมตช์แรกก็ปรมัตถ์ศูนย์ห้าชนะไป
วู้ขออีกเกม
มามาใจเกม เอาแบบไหนดีอะ
แบบเดิมอะ
แบบเดิมใช่ไหมโอเค <coughs> มาครับตัวเดิมครับวอลลี่สุดที่รักของผม
ห้าคิวแล้วกันนะตอนนี้
ต้องใจเย็นนะครับลงท่อสอง มาแล้วครับมาแล้วครับเริ่มหาอาวุธกันแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยอาม่าอาม่าลงไปแล้ว ผมเห็นอาม่าลงไปแล้วครับแต่ผมต้องใจเย็นครับเราค่อยๆหาอาวุธปล่อยให้เขาบวกกันไปก่อนครับ ระหว่างอาม่ากับคุณลุง เฮ้ยนู่นนู่นนู่นอันนู้นของดีอันนู้นของดี
ไหวปะน้องไหวปะน้องไหวปะน้องหนึ่งคิวครับผมโอ้โห โคตรโหด
ปรมัตถ์ศูนย์ห้าหนึ่งคิว เฮ้ย โอ้ยปลาโดนตัวเอง
อะไรเนี่ย
นั่นไงนั่นไง
มาดิ
ฮุบ
มาดิ
ปลาชูริเกตโอ้ยเฮ้ย
มา อะไรดอก
เรียบร้อยดีนะอยู่ใกล้โอ้ยโอ้ยโอ้ยลบลบ
ดาวกระจายเหรอ ดาวกระจายเหรอ
ลบลบ
ดาวกระจายเหรอ
อุ้ยตัวละอุ้ยอุ้ยตัวเหลือแค่นี้เองไม่ไม่เอาให้ทัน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 
ดาวกระจายเหรอ โกงอาวุธอะโกงเปล่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีไอ้แก่ไอ้แก่
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หลบได้หลบได้เฮ้ยหลบโอ้ยโอ้
แก่ แก่ไอ้แก่มาหลังกู ใครจะฆ่ากูได้นะถามจริง
ต้องเล่นอย่างมีสติ
ไอ้กอนอยู่ไหนวะ
อื้อหืออื้อหืออื้อหือ
ไหวปะน้อง ไหวเปล่า
อื้อหืออื้อหือ
ไหวเปล่า
เรียบร้อย
ไหวเปล่า
หลบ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 เออหลบหลบเฮ้ยหลบหลบหลบเฮ้ยเฮ้ยหลบโอ้โหโอ้โห
เฮ้ย โค ตร โคตรโหดเลย
โอ้ย คุณผู้ชมครับเราต้องใจเย็นๆนะครับ โอ้นี่ไงนี่ไงเอาล่วงแล้วเฮ้ยเฮ้ยหลบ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  ปุ๊บ ต้องเอาให้ได้ต้องเอาให้ได้
อะไร
อืมต้องให้ได้ต้องให้ได้
อะไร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 
โอ้โห
อะไร ขอรู้จักดูดเลือดนะ ดูดเลือดใหญ่อะ
เฮ้ย เฮ้ยเข้าไปดีเข้าไปดีเข้าไปดีเข้าไป ไปครับไปครับไปครับ
กูถามว่ารู้จักดูดเลือดใหญ่ไหม
ไปครับโอ้โหยังรอดยังอย่าบอกนะว่าตามเข้ามา
เตะ
เฮ้ยปึ๊บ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 ว้า
เตะเตะเตะ
เฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอเจ้าปุ๊บปุ๊บหลบได้พอเจ้าปุ๊บโอ้โห
เตะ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 
หลบได้ไม่สุด นั่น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  บูง ตายนะตายนะ เอาไม่ตายแล้ว เฮ้ยมันไม่เข้าท่ออ่ะเข้าท่อดี เออนั่นแหละ รอดแล้ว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  รอดแล้วคุณผู้ชมครับ ทางนี้แหละคือทางหนีที่ดีที่สุด ห้าสี่ เฮ้ยว้าไป เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ว้าไปเจอเกือบแล้ว ไปแล้วไม่เป็นไร ปุ๊บ
เตะเตะ
โอ้โหโล่อุตส่าห์จะเอาโล่ปุ๊บปุ๊บรอดเว้ยยังรอดเว้ยคุณผู้ชมยังรอดยังโอ้โหเข้าไม่ได้อีกท่อโอ้โหโหอะไร ปุ๊บอ๋อเอาโดดไม่ลง อืม เขาทำอะไรผมไม่ได้หรอกคุณผู้ชมผมมั่นใจไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมว่าผมสามารถนำได้อยู่เขาเหลือครั้งนี้เขาก็ชนะแต่ไม่เป็นไรผมจะ กลับมาพลิกเกมให้ดู เดี๋ยวพลิกเกมให้คุณผู้ชมดูเอง มาเฮ้ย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 เหลือครึ่งท่อนอีกแล้วบูเอ้ยอะไรเนี่ยหลบหลบเฮ้ยเข้าไม่ไม่เข้าท่อมันไม่เข้าท่อมันไม่เข้าท่อมันเข้าแบบเออเขาเขา คุณผู้ชมเราต้องใจเย็นๆนะครับเล่นเกมเนี้ย
ก่อน
อืมโอ้ยอุตส่าห์ได้ปืนโอ้ย
นี่ไง จบเกม
อุตส่าห์ได้ปืน โอเคครับ ก็จบกันไปที่เรียบร้อยครับ ก็ปรมัตถ์ศูนย์ห้าชนะผมสองแมตช์เลย ก็ถ้าที่ชื่นชอบครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ